โรงเรียนวัดราชเจริญศรัทธาธรรม ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินประกันคุณภาพภายนอกรอบ 5 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน โรงเรียนวัดราชเจริญศรัทธาธรรม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต1 เปิดทำการสอนอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม พุทธศักราช 2510 โรงเรียนวัดราชเจริญศรัทธาธรรม ตั้งอยู่ที่ 359/3 หมู่ 1 ตำบลกรอกสมบูรณ์ อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี พื้นที่ในเขตบริการของโรงเรียนได้แก่ หมู่ 1 และหมู่ 7 ตำบลกรอกสมบูรณ์ อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี พื้นที่นอกเขตบริการของโรงเรียนได้แก่ ตำบลทุ่งพระยา ตำบลท่ากระดาน ตำบลคูยายหมี อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราคำขวัญของโรงเรียน สะอาด มารยาทดี มีวินัย ใฝ่ศึกษา พัฒนาสิ่งแวดล้อม ปรัชญาของโรงเรียน เลิศคุณธรรม นำวิชาการ ประสานชุมชน สีประจำโรงเรียน สีฟ้าขาว สีฟ้าหมายถึงความยิ่งใหญ่ ความมีศักดิ์ศรีความสดใส สีขาวหมายถึงความสะอาดบริสุทธิ์ วิสัยทัศน์ เป็นสถานศึกษาแห่งการเรียนรู้มุ่งสู่มาตรฐานสากล ผู้เรียนได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพตามมาตรฐาน ก้าวทันเทคโนโลยีมีสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ค่านิยม WRT One Team สร้างศรัทธาพัฒนาคุณภาพ
W. Wisdom and integrity.
ใช้ปัญญาเป็นฐานสร้างงานด้วยความซื่อสัตย์
R. Responsibility and respect.
เด่นชัดความรับผิดชอบ รอบคอบ เคารพความแตกต่าง
T. Together for quality.
เป็นศูนย์กลางความร่วมมือ ยึดถือคุณภาพเป็นสำคัญ วัฒนธรรมองค์กร มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน สืบสานสามัคคี มีคุณธรรมนำสู่มาตรฐานสากล สมรรถนะหลักของโรงเรียน บูรณาการทักษะชีวิต ผลิตงานอย่างสร้างสรรค์ สืบสานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีอาคารเรียนทั้งหมด 5 อาคารเรียน ได้แก่ อาคารศรีสมบูรณุสรณ์เป็นอาคารอำนวยการสำหรับติดต่อราชการต่างๆ ชั้น 2 มีห้องปฏิบัติการทางคอมพิวเตอร์ของระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น อาคารสุขสมบูรณ์วิทย์เป็นอาคารเรียนในระดับชั้นปฐมวัย อาคารบวรอุปถัมภ์ใช้เป็นโรงอาหารสำหรับนักเรียนและห้องสหกรณ์โรงเรียน อาคารสิริปัญญาวิทย์เป็นอาคารเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และ 2 อาคารวิริยะเจริญมงคล เป็นอาคารเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ถึง 6 และมีห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ ห้องปฏิบัติการทางคณิตศาสตร์ ห้องปฏิบัติการทางคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการทางภาษาต่างประเทศ ห้องสมุด โดมอเนกประสงค์ใช้สำหรับจัดกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียน โรงอาหารใหม่ใช้สำหรับรับประทานอาหารว่างและจัดกิจกรรม ปัจจุบันโรงเรียนวัดราชเจริญศรัทธาธรรมบริหารงานโดย นายณัฐนพลปักจีน ผู้อำนวยการโรงเรียน นายประกิตเจนเขา รองผู้อำนวยการโรงเรียน นายประสบมณีใส ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียน และหัวหน้าฝ่ายบริหารงานได้แก่ นางสาววัชราภรณ์แก้ววงศ์ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการ นางสาวนิตยางามวงศ์ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานงบประมาณ นายทิวาปาราชิตัง หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป นางวนิดามณีใส หัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคล นางสาวไพเราะด่านจับกุม หัวหน้าฝ่ายปฐมวัย โรงเรียนวัดราชเจริญศรัทธาธรรมเป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 32 คน ประกอบด้วย ผู้บริหารสถานศึกษา 2 คน ข้าราชการครู 27 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน พนักงานราชการ 1 คน นักการภารโรง 1 คน มีนักเรียนทั้งหมด 618 คน แบ่งเป็นนักเรียนระดับชั้นอนุบาลจำนวน 117 คน และนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 501 คน ผลการดำเนินงานการประกันคุณภาพภายนอก การศึกษาปฐมวัย มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย โรงเรียนวัดราชเจริญสัทธาธรรม ใช้กระบวนการพัฒนาที่หลากหลายส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการทุกด้านที่เหมาะสม ด้านร่างกาย มีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เด็กมีสุขนิสัยที่ดี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ดูแลความปลอดภัยของตนเองได้ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ มีการจัดกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ และกิจกรรมกลางแจ้งเพื่อส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกายที่สมกับวัย ในด้านสติปัญญา ครูมีการจัดกิจกรรมที่หลากหลายทั้งในและนอกห้องเรียน เน้นการจัดกิจกรรมในรูปแบบ Active Learning เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ ส่งเสริมให้เด็กได้คิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล รู้จักการแก้ไขปัญหามีความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการ ด้านภาษาและการสื่อสาร ครูจัดกิจกรรมที่เน้นให้เด็กได้สนทนาโต้ตอบแสดงความคิดเห็นหน้าชั้นเรียน ใช้สื่อการสอนที่ช่วยให้ผู้เรียนได้มีทักษะภาษาเพิ่มขึ้น ด้านอารมณ์จิตใจ ปลูกฝังให้เด็กมีความซื่อสัตย์สุจริต มีความอดทน มีความมั่นใจ กล้าพูดกล้าแสดงออก ยิ้มแย้มแจ่มใส ส่งเสริมกิจกรรมทางด้านศิลปะดนตรี ให้เด็กได้วาดภาพระบายสีเพื่อสร้างจินตนาการและมีอารมณ์ผ่องใส ทำกิจกรรมด้วยความสนุกสนาน มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อน ด้านสังคม เด็กสามารถช่วยเหลือตนเองได้ เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม มีวินัยในตนเอง มีมารยาทที่ดีสามารถช่วยเหลือตนเองในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวันได้ รู้จักช่วยเหลือและแบ่งปันสิ่งของให้กับเพื่อนในห้องเรียน ทำงานร่วมกับเพื่อนได้และปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม มาตรฐานที่ 2 การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย สถานศึกษามีดำเนินการตามแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี จัดทำแผนการนิเทศภายในสถานศึกษา มีการประชุมกรรมการสถานศึกษา และการประชุมครูอย่างน้อยเทอมละ1ครั้ง เพื่อวางแผนและให้ผู้ที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการดำเนินงานของสถานศึกษา การจัดโครงการในระดับปฐมวัยที่สอดคล้องกับเป้าหมายของสถานศึกษา ผู้บริหารและคณะครูมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ปัญหาผู้เรียนในการจัดกระบวนการเรียนรู้อันนำไปสู่การออกแบบนวัตกรรม ผู้บริหารมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อบุคลากร เด็กและผู้ปกครอง ครูมีแผนในการพัฒนาตนเองด้านวิชาชีพ และเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อพัฒนาทักษะความรู้ความสามารถที่จำเป็นต่อวิชาชีพอยู่เสมอ สามารถนำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพในการแก้ปัญหาผู้เรียน มีกระบวนการนิเทศการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอนอย่างเป็นระบบ อยู่ในระดับดีเยี่ยม ผ่านเกณฑ์90%ครูมีสื่อในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างพอเพียงและปลอดภัย มีแผนพัฒนาสื่อเพื่อส่งเสริมการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ และมีการประเมินการใช้อุปกรณ์และเทคโนโลยี เพื่อนำไปปรับปรุงพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ภายในอาคารและห้องเรียนปฐมวัยมีการบำรุงรักษา และจัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะกับการเรียนรู้ มีความมั่นคงและปลอดภัย เด็กได้รับการจัดสวัสดิการด้านสุขภาพ มีการตรวจสุขภาพร่างกายและสุขภาพช่องปาก การทำประกันอุบัติเหตุ และได้รับคุณค่าโภชนาการด้านอาหารที่ดี มีการบันทึกและสังเกตพฤติกรรมเด็กอย่างต่อเนื่อง เพื่อทำการคัดกรองนักเรียนรายบุคคล และช่วยเหลือนักเรียนที่ต้องการความช่วยเหลือในระยะแรก ผู้ปกครองชุมชนและหน่วยงานภายนอกเข้ามามีส่วนร่วมในโครงการ หรือกิจกรรมต่างๆ ที่โรงเรียนจัดขึ้น มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์เรียนรู้เด็กปฐมวัย มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัย และจัดทำแผนการจัดประสบการณ์เรียนรู้ ที่มุ่งเน้นส่งเสริมให้เด็กมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์เหมาะสมกับวัย และมีการประเมินพัฒนาการเด็กอย่างต่อเนื่อง และเป็นระบบ รายงานการดำเนินงาน ตามมาตรฐานและตัวชี้วัดการประกันคุณภาพภายนอก ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ของโรงเรียนวัดราษฎร์เจริญศรัทธาธรรม มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 1.1 ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนวัดราษฎร์เจริญศรัทธาธรรมมุ่งมั่นพัฒนา และยกระดับคุณภาพการศึกษาผ่านโครงการที่หลากหลาย โดยมุ่งเน้นการเสริมสร้างศักยภาพของผู้เรียนในทุกมิติ โรงเรียนยังให้ความสำคัญกับการพัฒนาผู้เรียน ให้มีสมรรถนะทั้ง 5 ประการโดยมุ่งมั่นที่จะสร้างเยาวชนที่มีคุณภาพ และเกิดผลลัพธ์ดังนี้ ผลการประเมินสมรรถนะของผู้เรียน มีการพัฒนาการเป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด และมีพัฒนาการด้านสมรรถนะสูงกว่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดทุกปี ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ขั้นพื้นฐานโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2566 มีพัฒนาการสูงกว่าปีการศึกษา 2565 ร้อยละ 1.67 ผลการประเมินการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โดยในปีการศึกษา 2566 และปีการศึกษา 2565 มีคะแนนสูงกว่าระดับประเทศทั้งสองปีการศึกษา ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านออกของผู้เรียนอาทีชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สูงกว่าระดับประเทศทั้งสองปีการศึกษา โดยในปีการศึกษา 2566 มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าปีการศึกษา 2565 ตัวชี้วัดที่ 1.2 ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา ผู้เรียนมีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงาน รักความเป็นไทย และมีจิตสาธารณะ รวมทั้งมีจิตสำนึกที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเมืองการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีคุณธรรมจริยธรรม มีความรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวม ให้ความสำคัญต่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมประเพณีวัฒนธรรมไทย ปฏิบัติต่อผู้อื่น ด้วยความเคารพ และมีความพร้อมใช้ชีวิตในบริบทต่างๆ ของการเป็นพลโลก ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา เป็นไปตามเป้าหมายของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องไม่น้อยกว่า 2 ปี ตัวชี้วัดที่ 1.3 ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ โรงเรียนวัดราชเจริญศรัทธาธรรมส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ สามารถเรียนรู้โดยใช้ทักษะกระบวนการคิด มีการลงมือปฏิบัติด้วยตนเองด้วยวิธีการและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โรงเรียนวัดราชเจริญศรัทธาธรรมมีการจัดการเรียนการสอน โดยใช้หลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนวัดราชเจริญศรัทธาธรรมพุทธศักราช 2566 ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง 2560 เทียบเคียงโรงเรียนมาตรฐานสากล โดยมีการจัดการเรียนรู้รายวิชาการศึกษาเพื่อการเรียนรู้ IS ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และรายวิชาวิทยาศาสตร์พลาง10ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/1 และ 5/1 ในปีการศึกษา 2567 มุ่งเน้นมีสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข พร้อมเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมต่อไป มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการ โรงเรียนวัดราชเจริญศรัทธาธรรมมีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจค่านิยม และเป้าประสงค์อย่างชัดเจนสอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา และความต้องการของชุมชน เพื่อพัฒนาตามจุดเน้น และนำไปจัดทำนโยบายและทิศทางการบริหาร โดยเปิดโอกาสให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองและชุมชน มีส่วนร่วมในการกำหนดวิสัยทัศน์ มีการวิเคราะห์สภาพปัจจุบันจุดแข็งจุดอ่อนอุปสรรค และโอกาสในการพัฒนาอย่างเป็นระบบ ตัวชี้วัดที่ 2.2 นโยบายทิศทาง กลยุทธ์และแผนงานสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจ ผู้บริหารสถานศึกษามีการออกแบบนวัตกรรมบริหารจัดการในการใช้หลักการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้งระบบด้วยกระบวนการศรัทธาธรรมโมเดล 5G สร้างศรัทธาพัฒนาคุณภาพ เพื่อให้การดำเนินการเป็นไปอย่างมีระบบ และตรวจสอบการใช้งบประมาณตามโครงการ มีการกำกับติดตามและประเมินผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการและการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 2.3 ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการและบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล มีการส่งเสริมสนับสนุนในการสร้างความตระหนักและให้ความรู้แก่ครู โดยจัดให้มีการประชุมทบทวนการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปใช้อย่างต่อเนื่อง ให้ความร่วมมือแก่กันและกันในการปฏิบัติงานอย่างเป็นกัลยาณมิตร สำรวจความพึงพอใจของผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างน้อยปีละครั้ง และนำมาปรับปรุงแก้ไข ส่งเสริมให้ครูบุคลากรทางการศึกษาใช้กระบวนการ PLC ในการพัฒนาตนเอง และพัฒนาการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ ตัวชี้วัดที่ 2.4 แผนงานและการดำเนินงานด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนวัดราชเจริญศรัทธาธรรมจัดทำแผนงานพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา จากการสำรวจความต้องการของครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่ต้องการพัฒนาตนเอง และนำไปใช้ในการพัฒนาวิชาชีพ พัฒนาสถานศึกษา โดยวิธีการอบรม ประชุม สัมมนา การศึกษาดูงาน เพื่อพัฒนาความรู้ทักษะให้เกิดความก้าวหน้าทางวิชาชีพครอบคลุม เรื่องการจัดการความเสี่ยง ความปลอดภัย การดูแลคุ้มครองผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 2.5 กระบวนการนิเทศการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ มีการนิเทศและประเมินผลการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ โดยใช้กระบวนการนิเทศแบบ PIDIE ขั้นที่ 1 การวางแผนการนิเทศ ขั้นที่ 2 การให้ความรู้ ขั้นที่ 3 การปฏิบัติงาน ขั้นที่ 4 ส่งเสริม และสนับสนุนด้านขวัญกำลังใจ ขั้นที่ 5 การประเมินผลการนิเทศ ผลการนิเทศการจัดการเรียนการสอนของครูโรงเรียนวัดราชเจริญศรัทธาธรรม ผ่านเกณฑ์ค่าเป้าหมาย90%ขึ้นไป ตัวชี้วัดที่ 2.6 การใช้สื่ออุปกรณ์ระบบเทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา มีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนครบทุกชั้นเรียน มีพัฒนาสภาพแวดล้อมด้านสารสนเทศ ให้ปลอดภัยต่อภัยคุกคามและเหมาะสมต่อการทำงาน มีการจัดทำทะเบียนสื่อและการบันทึกการเข้าใช้ห้องปฏิบัติการ ตัวชี้วัดที่ 2.7 การจัดสภาพแวดล้อมอาคารสถานที่ปลอดภัย และถูกสุขลักษณะ มีการจัดพื้นที่การเรียนรู้ให้เอื้อต่อการศึกษาเพียงพอต่อผู้เรียนมีการบำรุงรักษา และพัฒนาอาคารสถานที่เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 2.8 สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรคอุบัติภัย ภัยพิบัติ มีการจัดสวัสดิการโภชนาการที่ดี มีสถานที่รับประทานอาหารห้องน้ำถูกสุขลักษณะ มีแนวทางป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคการเกิดอุบัติภัย มีน้ำดื่มน้ำใช้ที่สะอาด สถานที่รับประทานอาหารห้องน้ำห้องส้วม ที่ถูกสุขลักษณะอย่างเพียงพอ มีห้องปฐมพยาบาล มีบริการตรวจสุขภาพร่างกายประจำปี มีการป้องกันความเจ็บป่วยของผู้เรียนและจัดกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้เรียนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ตัวชี้วัดที่ 2.9 ระบบและกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียน มีการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง มีการประชุมชี้แจงการดำเนินงานให้ครูในโรงเรียนได้ทราบเกี่ยวกับแนวทางในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน จึงทำให้ครูประจำชั้นสามารถดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบครบทั้ง 5 ขั้นตอนได้แก่ 1. การรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล โดยวิธีการเยี่ยมบ้านผู้เรียน100% 2. มีการคัดกรองผู้เรียนประเมินจุดแข็งจุดอ่อนของผู้เรียนรายบุคคล รวมถึงมีการคัดกรองผู้เรียนที่มีความต้องการพิเศษ และการคัดกรองผู้เรียนกลุ่มเสี่ยง และมีปัญหาด้านยาเสพติดตามโครงการสถานศึกษาสีขาว 3. ครูประจำชั้นดูแลส่งเสริมผู้เรียนตามความเหมาะสม เช่น การคัดเลือก ให้ผู้เรียนได้รับทุนการศึกษาเป็นต้น 4. การป้องกันและแก้ไขปัญหาโดยครูประจำชั้นให้คำปรึกษาแนะแนวทางในการดำเนินชีวิต การพัฒนาตนเอง และแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้ปกครองในการดูแลนักเรียน 5. การส่งต่อผู้เรียนกรณีที่มีความจำเป็น โดยมีภาคีเครือข่าย ด้านสวัสดิภาพความปลอดภัย ตัวชี้วัดที่ 2.10 การเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครององค์กรและชุมชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน มีการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างผู้ปกครองและโรงเรียน สร้างความร่วมมือกับองค์กรและชุมชน และมีการสร้างช่องทางการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 3.1 การออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา และประเมินหลักสูตรสถานศึกษาเพื่อพัฒนาและปรับปรุง ครู100%ได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่สอดคล้องกับหลักสูตร แกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานตามบริบทสถานศึกษา มีการประเมินแผนการจัดการเรียนรู้ของตนเอง เพื่อพัฒนาให้สอดคล้องกับเหตุการณ์ในปัจจุบัน เพื่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา และมีการปรับปรุงหลักสูตร ให้เป็นหลักสูตร มาตรฐานสากล World Class Standard School ตัวชี้วัดที่ 3.2 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ครูมีการดำเนินการโดยคำนึงถึงการมีส่วนร่วมของผู้เรียนผู้ปกครอง และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการจัดกิจกรรมที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญให้นักเรียนมีส่วนร่วม ในกิจกรรม โดยมีครูเป็นผู้ให้คำแนะนำช่วยเหลือในการจัดการเรียนการสอน ตัวชี้วัดที่ 3.3 ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยการมีส่วนร่วมของผู้เรียน และมีระบบสารสนเทศ เพื่อรายงานผลการเรียนรู้รายบุคคล